ขนาดลูกค้ายังเอาใจเก่งขนาดนี้แล้วถ้าได้เป็นแฟนจะเอาใจเก่งขนาดไหนลองคิดดูนะคะ
Don't forget to
นี่เลยค่ะวันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ กับเจ้า City Hatchback หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส ตัวนี้นะคะ ได้ตัวท็อปกันไปเลยค่ะ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ให้สวยๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ของไฟ Daylight นะคะด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ
Daddy, Mama.
มาต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ พร้อม cruise control หน้าจอ touch screen นะคะ แล้วก็แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าพร้อมตัดด้วยสีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารกันค่ะ ห้องผู้โดยสารนี้ค่ะ กว้างขวางนั่งได้สบายสบายเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านท้ายเลยค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังให้ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะคะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลย ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถทักแชทหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง ห้า หก หก หนึ่ง เก้า ค่ะขอบคุณค่ะ